ที่กลับมาจากสระแก้ววันที่7เอาลูกคนเล็กมานอนต่อที่โรงพยาบาลตาพระยาจนถึงวันที่11แล้วก็นัดคุยกับเจ้าของรถ
อืม
ตอนแรกนัดเขาตอนเช้าเขาไม่ว่างใช่ไหมแล้วเขาเลื่อนมาอะไรประมาณนี้แหละจำไม่ได้มันปีหนึ่งแล้ว ก็เลยนัดคุยกันก็มี ผู้ใหญ่เก่าบ้านมะกอกมาคนหนึ่ง แกก็เป็นพยานให้หมดว่าเขาพูดคำนี้คำนี้
กี่วันถึงจะได้คุยไอ้เรื่องไอ้
อืม
ก็จาก3มันถึงวันที่11โดนชนวันที่3แต่คุยกันวันที่11
อ๋อครับ
วันที่11ก็ประมาณสักสายๆได้คุยกัน ก็อดีตผู้ใหญ่เก่าแกก็อยู่ และพูดคำนี้แกก็จำได้หมด
อืม
พอเข้าไปถึงปุ๊บเขาก็บอกว่าเนี่ยนะ เราอะผิดหมดเลยนะ เราผิดเนี่ยผมเอาหน่วยงานไหนไม่รู้ ไปดูที่เกิดเหตุ เขาว่าเขาไม่กล้าตรวจกันเองก็เป็นตำรวจเดี๋ยวหาว่าช่วยกันอะไรประมาณเนี้ย เขาเลยว่าเอาที่อื่นไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็บอกว่าเราผิดหมดเลย
อ๋อเขาอ้างว่าร้อยเวรเขาไม่ได้ไปตรวจสอบเพ
เขาไม่กล้าตรวจสอบ
ราะตำรวจต้องตำรวจกับตำรวจ
เขาเอาอะไรก็ไม่รู้จำไอ้นั้นไม่ได้
แต่มันก็พูดนั่นแหละ
อ๋อ
แล้วพอทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเราผิด
มันไม่มีความจริง
แล้วผู้ใหญ่เก่าแกก็ยังบอกว่าอ้าวช่วยกันหรือเปล่าผมไม่ได้ช่วยกันเนี่ยดูตามภาพเลยเนี่ยเราผิด บันทึกประจำวันเขาก็ลงไปแล้วว่าเราผิด
อืม
ในบันทึกประจำวันเขาก็บอกว่าสอบสวนเราแล้วแต่ที่จริงแล้วไม่มีใครสอบสวนเลย
อืม
เราไม่ได้เซ็นให้ครับหรือว่าสอบสวนอะไร
ไปบันทึกประจำวันก็
คนเจ็บอยู่ในห้องฉุกเฉิน
แล้วในระหว่างที่ชดใช้เสียหายให้เราเนี่ยเขาว่าไง
เขาก็เลยบอกหนูว่า นี่นะ เขาไม่ได้ผิดนะแต่เขาจะให้ค่าทำขวัญเราเขาให้ก็ได้เขาไม่ให้ก็ได้เพราะเขาไม่ได้ผิด
อืม
เขาให้เรา20,000
อืม
หนูบอกว่าโอ้20,000หนูคนเจ็บทั้งสองคนน่ะ แล้วเราก็ไม่มีรถที่จะไปหาหมอใช่ไหมสระแก้วอ่ะ
อืม
เราต้องนัดสระแก้วทุกเดือนเดือนนึงจะนัดทุกเดือนทุกเดือน
ครับ อืม
เหมารถไปเข้าไปทุกเดือน จนถึงทุกวันเนี่ย แล้วหนูก็บอกว่าหนูขอ40,000ได้ไหม40,000เขาก็ให้หนู40,000ก็บอกว่าจบรถก็ต่างคนต่างซ่อม
40,000 สองคน
สองคนนะ
อืม
คือว่าจบกันแค่นี้
คนเจ็บสองคน
อืม
รถก็ต่างคนต่างซ่อม40,000เนี่ยเอามาซ่อมรถ
อืม
10,000 กว่าเอาเป็นค่ารักษา แล้วช่วงนั้นหนูก็ทำงานไม่ได้
อ๋อรถมอเตอร์ไซค์เราเสียด้วย
เสียเละหมดเลยหมด10,000 กว่า
เละหมดอ่ะ
อืม
เละหมด
ข้างหน้า
แล้วเงินที่ส่วนที่เหลือก็คือ
บาคุณใจตัวนั้นบาใหญ่ตัวบา
กินใช้อยู่กับคนเจ็บไม่ได้ไปไหน
บาใหญ่ตัว ใหญ่ตัว
แล้วตลอดเวลามาก็เด็กก็ต้องอุ้มไปเรียน จน1 เดือนเต็มเลย อุ้มเข้าห้องน้ำอุ้มเข้าวิชานู่นเดินไม่ได้
แล้วระหว่างเรา